พูดเดิม
พูดได้
อาจจะยังไงครับ
อย่าบองก็จะพูดตามหนู
เฮ้ยเอาไปไหนอะจะเอาด้วยเหรอ
อันนี้บองมันเป็นในเนี่ย TikTok กับ
ใช่ครับเอาไหมจะเอาไหมจะเอานั่นไหม
พูดตามแล้วก็
เอามานี้มานี้มานี้ โนอาครับ
ยังไม่เราไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ
ยังไม่เราไม่รู้
เอาเลือกจะเอาไหน เอาไหนครับ
อันนี้ก็ได้
อันไหนก็ได้นะครับ
อันไหนก็ได้หยิบเลยลูก
เอาอันไหนชี้เอาไหนครับ
มันหลุดบังคับ
<laughs> เอาเลยนะครับ
บังคับ
ไหนรถบังคับอ่ะ สีแดงอะล่ะ
มันมีตัวเนี้ยเป็นสายฟ้าตัวสายฟ้า
อันนี้นะครับ
แล้วก็มีบิ๊กฟูด บิ๊กฟูดนี่จะลุย
นี่ 3 คันเลยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาดูกันเนี่ย3คันเลยเนี่ย
บิ๊กฟูดนี่จะลุยทรายวิ่งบนทรายวิ่งอะไรพวกนี้ได้อันนี้มันจะวิ่งทางเรียบๆสองตัวเนี้ยนะอันนี้จะวิ่งลุยทราย
ต้องเอารถแมคโคร
ในรถแมคโคร
เอารถแมคโคร
มีสาย บังคับค่ะ
รถแมคโครก็บังคับเหรอครับ อ๋อ
เดินหน้าถอยหลังตักได้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าเขาตักลูกกัน
อันนี้
เอาอันไหนอะ เอาสรุปจะเอาอันไหนแน่
อันนี้
ไหน
เอาของอัน
เอา <laughs> เอาอันเดียวพอพ่อให้เอาอันเดียวพอ เอาไหนครับรถแมคโคร
อันนี้หยิบให้ดู
รถไฟปูนไหม
เอารถแมคโคร
แล้วก็มีเป็นบ๊อบตัวนี้ก็เป็นบ๊อบนะ
มีดอกมาด้วย
มีดอกไม้ด้วย
<laughs>
เนี่ยดอกไม้ด้วยเนี่ย
ถ้าตัวนี้เป็นบ๊อบจะเป็นรถไฟบ๊อบ
อ๋ออันนี้เป็นรถไฟบ๊อบ
ใช่ตัวนี้จะวิ่งได้ถ้านั้นจะเป็น
เป็นรางใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะ เป็นราง
บรรยากาศเล่นนะ
เล่นอะไรอะ
เนี่ย
แบบเป็นรางเนี่ยนะ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
มีต้นไม้พูดได้
เดี๋ยวพ่อ มีต้นไม้พูดได้
พูดเดิม
พูดได้
อาจจะยังไงครับ
อย่าบองก็จะพูดตามหนู
เฮ้ยเอาไปไหนอะจะเอาด้วยเหรอ
ที่ไหน
อันนี้บองมันเป็นในเนี่ย TikTok กับ YouTube
ใช่ครับเอาไหมจะเอาไหมจะเอานั่นไหม
พูดตามแล้วก็
เอามานี้มานี้มานี้
แม่ลองพูดกับมันดูสิ
เอาตัวนี้ใช่ไหม
เล่นได้
ถือก่อนถือให้เพื่อนๆดู
ลองพูดกับมันดูสิ
ดู
พูดได้
อะไรนะถือให้เพื่อนๆดูถือขยับถอยหลังมาก่อน
เล่นมา
เอาต้นไม้นะครับ โอเคนะครับ มาสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว อะไรครับ
รีวิรถตาบิดิ่งลาง
รถไฟที่มีรางที่เนี่ยแล้วรีวิวไอ้ตัวนี้แล้วก็เนี่ย ตัวเนี้ย พูด
อะไรบอก
ดูร้องเพลงนี่มันร้องเพลงอะไรบ้าง
มาดาวลูกกับประเด็น
นี่อยู่กันอยู่ตรงนู้นแหละ
เนี่ย
นี่มาดูนี่
อ่ะมาดูตรงนู้นมาดูตรงนู้น
มันดูอ่ะ
นี่ดูที่นั่นน่ะมันดิ้นอยู่นั่นน่ะ
ไม่ร้อง
นั่นน่ะนั่นน่ะมันเต้นอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะมันเต้น นั่นน่ะ
มันร้องไม่ได้
นั่นน่ะ นั่นน่ะเอาไปดูดิเอาไปดูดิ
มันร้องเด้อ
เออมันร้องได้อยู่อ่ะ
ไม่ร้อง
เอาดู มันเต้นอยู่นั่นนะมันเต้นอยู่นั่นนะ อ้าวดับไปแล้ว เอาดับไปแล้ว เอายืนตรงๆดิตรงๆให้เพื่อนดูด้วย ให้เพื่อนๆดูด้วยว่ากระบองเพชรมันเต้นได้ เอาดู
พืช
อันวาพูด
พืช พืช
สอนน้องอ่านกอไก่
กา กกา กา
A B C
A B C E A
แล้วตัวอะไรต่อ เนี่ย <laughs> แล้วตัวอะไรต่อ
ตัวอะไรต่อ
นิ้วหล้น
G
C
H
H
I
R
J
J
K
K
L
L
M
M
แล้วตัวอะไรต่อ
หัวกุด
N อะไรนะ
N
N
N
แล้วอะไรต่ออ่ะ เอาดิเอาต่อแล้วมีตัวอะไรต่อ
เอาไปตะวิด
เอาปิดทวิกทำไมล่ะมันก็ดิ้นอยู่นั่นนะให้มันดิ้นอยู่ดิ
ปิดแหละ
เอาปิดทำไมอะ
เดี๋ยวก็ถอดน้อง
ฮะ
เดี๋ยวก็ถอดน้อง
เดี๋ยวค่อยสอนน้อง
น้องนอนนอนหลับก่อนเดี๋ยวก็ถอด
ให้น้องนอนหลับอ่ะนอนตรงไหนอะ
นอนบนรถ
นอนบนรถให้น้องนอนบนรถดิ
ใช่นอน
อันนี้โนอาตั้งชื่อมันว่าอะไร เนี่ยอันเนี้ยตั้งชื่อมันว่าอะไร ชื่อให้มันชื่ออะไร น้องกระบองเพชร
น้องกระบองเพชร
และ
เขียวน้องเขียว น้องเขียว
ใช่ปะใช่น้องเขียวปะ ใช่น้องเขียวปะ
น้องเขียวครับ
น้องเขียวครับ
อ่ะเปิดสวิตช์ให้มันพูดดิ
เขียว
อ่ะเปิดสวิตช์ให้มันพูดดิ เปิดสวิตช์ให้มันพูดดิ
มันก็มาพูดอ่ะ
ลองพูดใหม่ดิ
น้องชื่อเขียว
น้องอ่ะ
เนี่ย
ถามนี่น้องชื่ออะไร
นั่นคืออะไร
<laughs> นะมันขำตามแล้วนะ
น้องชื่อเขียว
น้องจะขี่อ่ะ
นะ อ้าววางทำไมอ่ะ ขึ้นไป
มุดมุดมุด อุ้ยเห็น
อ้าว น้องล้มเลย น้องล้มเลย
แม่ น้องมันร้องแล้วนะ
น้องร้องอะไรอ่ะ
นะพาน้องร้องเพลง ร้องเพลงอะไรก็ได้
ปีมา
นะร้อง
เอ๊ะ
อ้าวเอาไว้บนรถ ไว้บนรถ หันหน้ามางี้สิ
เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้ตุ๊ด
อ้าวมันเต้นแล้วมันเต้นแล้ว อ้าวมันเต้นแล้ว อ้าวมันไม่เต้นแล้ว
ไอ้ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด
อ้าวกิ้งไปแล้ว
อีที ที
อ้าว bye bye กล้องครับ bye bye กล้อง
บ๊ายบาย
bye bye เพื่อนๆครับ
บ๊ายบาย
โนอาจะไปนอนแล้วนะครับ <laughs> ทำหน้าดูทำหน้า